ในการเจริญสติ <coughs> เราใช้ คุณธรรม สามข้อ เป็นหลัก อาตาปิสัมปชาโนสติมา อาตาปิ สัมปชัญญะสติ อาตาปิ เป็นชื่อของความเพียร ในหนังสือสวดมนต์ จึงจะแปลว่า ความเพียร เผากิเลส แต่พูดอีกหน่อยหนึ่งคือความเพียรที่พอดี พอดีกับงาน ซึ่งอาจจะต้องคอยปรับ เป็นระยะระยะ ความเพียรที่พอดี เปรียบเทียบ เหมือนสายสายพิณสายกีตาร์ ถ้าตึงเกินไปจะขาด หย่อนเกินไป เสียงไม่ดี ต้องให้มันพอดี สติ แปลว่าความระลึกได้ ซึ่งสิ่งที่ ต้องระลึก เรียกว่าเครื่องระลึก ของสติ มี สิ่งที่ปรากฏในปัจจุบันหนึ่ง และสิ่งที่เป็นอดีตหนึ่ง อย่างเช่นเรา เรามีสติกับงาน เราจำคำแนะนำ ของครูบาอาจารย์ได้ นั่นก็เป็นสติ สติคือ ดึงข้อมูลไว้ ข้อมูล ความทรงจำ ที่เอื้อต่องานในปัจจุบัน ดึงเข้ามาไว้ในใจ ก็เป็น บทบาทของสติ ข้อหนึ่ง ข้อที่สองคือสิ่งที่เรา กำหนดไว้ ในปัจจุบัน เช่นลมหายใจ ไม่ให้หลุด ไม่ให้ลืม ดึงไว้ ในการ แปล บทบาทเหล่านี้เป็น ภาษาอังกฤษ นักแปลคนหนึ่งใช้คำว่า bear in mind bear in mind ไอ้ตัวงาน คำ bear in mind คำแนะนำ สิ่งที่ควรระวัง สิ่งที่ควรทำ ที่เราเคยเรียนรู้มา ต้อง bear in mind ส่วนสัมปชัญญะ เราก็อยู่ใน กลุ่ม ของปัญญา สติเป็นคุณธรรมอยู่ในกลุ่มสมาธิ สัมปชัญญะเป็นคุณธรรมที่อยู่ในกลุ่มในตระกูลของปัญญา อย่างการ evaluate การ ประเมินผล และการรู้ว่าสิ่งที่ กำลังทำอยู่ ดึงเกินไปไหมย้อนเกินไปไหม ควรจะปรับอย่างไรไหม นี่เป็นหน้าที่ของสัมปชัญญะ หรือถ้าเราเผลอไป เผลอไปรู้ตัวขึ้นมา รู้ตัวขึ้นมาว่า โอ้นี่ไม่ใช่นะ ตั้งใจจะอยู่กับลมหายใจแล้วมามาคิดเรื่องนี้มากังวลเรื่องนี้ ในการสำสำนึก การ รู้สึกการรู้ว่าสิ่งที่ทำไม่ใช่สิ่งที่ตั้งใจจะทำผิด ผิดทางเสียแล้ว ไม่ใช่เสียแล้ว อันนี้มันเป็นตัวสัมปชัญญะ การสามารถซูมออกเห็นภาพรวมของการกระทำ ภาพรวมของการเจริญสติ การเห็นบริบทของการกระทำ อันนั้นก็เป็นตัวสัมปชัญญะ อาตาภิสัมปจาโนสติมา สามข้อทำงานร่วมกัน ในการเจริญสติ เรากำหนดลมหายใจ เข้าลมหายใจออกเรียกว่าเป็นการพิจารณากายในกาย ลมหายใจเข้าลมหายใจออก ก็ต้องมีเวทนา อย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ตลอดเวลา สุขทุกข์หรือเฉยเฉย ในการสำนึกว่า มีสุขมีทุกข์หรือมีความไม่สุขไม่ทุกข์ อันนี้คือการเห็นเวทนาในเวทนา <coughs> จิตคือผู้กำหนด อาการ ของจิต มันเหมือนฉาก ที่ทำงาน บางทีรู้สึกหนักบางทีรู้สึกเบา ที่รู้สึก ดีรู้สึกไม่ดี อาการต่างๆของจิต เรารู้จิตในจิต รู้ตัวรู้เนี่ยก็รู้จิตในขั้นละเอียด <coughs> มีการ กำหนดนิวรณ์ ในเบื้องต้นว่ามี หรือถ้าไม่มีก็รู้ว่าไม่มี อันนี้คือการรู้ธรรมในธรรม ให้ความ สำคัญ ให้ค่าให้เกียรติกับลมหายใจทุกลมหายใจ ลมหายใจเข้าลมหายใจออกหนึ่งลมหายใจ หายมันได้หนึ่งลมหายใจแล้วก็เริ่มต้นใหม่หนึ่งลมหายใจเริ่มต้นใหม่หนึ่งลมหายใจ ถ้าจิตรู้ รู้สึกหดหู่ ก็นึกก็เป็น อาการของจิต จิตรู้จิต จิตเบิกบาน ก็รู้เป็นอาการของจิต ลมหายใจยาวก็รู้ว่ายาวก็เป็นการรู้จักกาย ลมหายใจสั้นก็รู้ว่าสั้นก็เป็นการรู้จักกาย จิตมีสุข จิตมีทุกข์ จิตไม่ทุกข์ไม่สุข ก็คือรู้เวทนา เราก็สามารถ เจริญเมตตาภาวนาพร้อมกับลมหายใจ ก็ได้ เมตตาลมหายใจเข้า เมตตาลมหายใจออก และถ้าเรา กำหนด ความรู้สึก ว่ารัก รักอย่างไม่มีเงื่อนไข ความรักที่บริสุทธิ์ หายใจเข้าก็รัก หายใจออกก็รัก ถ้าเรารักลมหายใจ มันก็ไม่หลุดง่ายหรอก แผ่เมตตากับลมให้ลมหายใจเข้าลมหายใจออก มันมีบุญคุณต่อเรามากนะลมหายใจ ลมหายใจหยุดเมื่อไหร่ก็ตาย ชีวิตคือลมหายใจ ให้ความรักกับลมหายใจเข้าให้ความรักกับลมหายใจออก